แน่นอน ต่อไปนี้คือสคริปต์รีวิววิดีโอสำหรับ สองพันยี่สิบห้า Proton X เจ็ดสิบ สี่คูณสี่ โดยรวมทุกหัวข้อเป็นย่อหน้าเดียว ไม่มีหัวข้อย่อย และเริ่มต้นด้วยคำว่า Hello everyone, welcome back to the channel. Channel name Thailand พร้อมแปลทั้งหมดเป็นภาษาไทยและความยาวประมาณ เก้าร้อย คำ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Channel name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ SUV ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปีนี้ นั่นก็คือ Proton X เจ็ดสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ในเวอร์ชันขับเคลื่อน สี่ ล้อหรือ สี่คูณสี่ ที่มาพร้อมความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีการขับขี่เริ่มจากภายนอกก่อนเลย Proton X เจ็ดสิบ สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับโฉมให้ดูทันสมัยและมีเอกลักษณ์มากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ดีไซน์ใหม่พร้อม Daytime Running Light รูปทรงโฉบเฉี่ยวกระจังหน้า Infinite Weave แบบโครเมียมเงางามให้ความรู้สึกหรูหรา พร้อมกันชนหน้าทรงใหม่ที่ดูสปอร์ตและบึกบึน ด้านข้างมีเส้นสายตัวถังที่ดูพลิ้วไหวและสะท้อนความเป็นรถ SUV สมัยใหม่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียม ส่วนด้านท้ายของรถมีการออกแบบไฟท้ายแบบเลดลากยาวเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง เพิ่มความทันสมัยและโดดเด่นในทุกมุมมอง พร้อมด้วยท่อไอเสียคู่เสริมความสปอร์ตให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ถัดมาด้านภายในห้องโดยสาร Proton X เจ็ดสิบ สี่คูณสี่ สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาความหรูหราผสมผสานกับเทคโนโลยีอย่างลงตัว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนัง หน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วพร้อมจอสัมผัสกลาง สิบจุดหนึ่ง นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มหนัง Nappa สีทูโทนพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบายอากาศสำหรับเบาะคู่หน้า พื้นที่โดยสารกว้างขวางนั่งสบายในทุกตำแหน่ง พร้อมซันรูฟพาโนรามาเปิดกว้างช่วยเพิ่มบรรยากาศภายในให้ดูโปร่งโล่งและหรูหรา ระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์ด้านหลังเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง มาดูในด้านสมรรถนะของรุ่นนี้กันบ้าง Proton X เจ็ดสิบ สี่คูณสี่ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ สาม สูบรหัส ที ดี ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิด สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch เจ็ด สปีด และแน่นอนว่ามาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัตโนมัติ เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถปรับเปลี่ยนการส่งกำลังไปยังล้อหน้าและล้อหลังได้ตามสภาพถนนและการขับขี่จริง ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ให้การยึดเกาะถนนที่ดีและนุ่มนวล รองรับทั้งการขับขี่ในเมืองและออกนอกเส้นทาง อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง สาม รูปแบบได้แก่ Eco Comfort และ Sport เพื่อปรับให้เหมาะกับสไตล์ของผู้ขับขี่แต่ละคน ด้านระบบความปลอดภัย Proton X เจ็ดสิบ สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ระดับสูงหรือ เอ ดี เอ เอส รุ่นใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ Lane Keep Assist ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitor ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง Rear Cross Traffic Alert กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ รวมถึงระบบถุงลมนิรภัยมากถึง หก ตำแหน่ง และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงตามมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล จุดเด่นที่ทำให้ Proton X เจ็ดสิบสี่ คูณ สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า น่าสนใจกว่าคู่แข่งก็คือความคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้ พร้อมฟีเจอร์แบบจัดเต็มทั้งเทคโนโลยี ความหรูหราและสมรรถนะในระดับพรีเมียม โดยเฉพาะการขับเคลื่อน สี่ ล้อที่หาได้ยากในรถ SUV ขนาดกลางในเรทราคานี้นอกจากนี้โปรตอนยังได้ร่วมมือกับจิลี่ทำให้ได้เทคโนโลยีร่วมจากค่ายยุโรปและจีนที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ในส่วนของราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าแข่งขันได้อย่างมากเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกันทั้งจากญี่ปุ่นและยุโรป ปิดท้ายกับบทสรุป Proton X เจ็ดสิบสี่ คูณ สี่ สองพันยี่สิบห้า คือรถ SUV ที่ตอบโจทย์คนไทยยุคใหม่ที่ต้องการรถใช้งานที่หล่อหรูลุยได้เทคโนโลยีครบและปลอดภัยในราคาที่สมเหตุสมผล เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวหรือคนเมืองที่ต้องการความอเนกประสงค์ในชีวิตประจำวัน ใครที่กำลังมองหา SUV ที่ครบเครื่องในงบประมาณไม่เกิน หนึ่งจุดสอง ล้านบาท รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง และนี่ก็คือการรีวิว Proton X เจ็ดสิบสี่ คูณ สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบรีวิวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Channel Name Thailand ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นพร้อมคำบรรยายหรือแปลภาษาอังกฤษแบบเคียงข้าง แจ้งผมได้เลยครับ